ไม่ยอมลบนะเก็บไว้ในนู้นเลย ภาพอื่นลบหมดแต่ภาพนี้ไม่ลบเก็บไว้เพราะชอบ ที่นอน <laughs> ที่นอน เดี๋ยวขายของก่อนนะ เอาอะไรคะ เอาอะไรน้องเดี๋ยวพี่ดาหยับกล้องก่อน ส่งหน้าน้องอ่ะ สงสาร เดี๋ยวขากล้องเขาพัง โทษนะ ขากล้องพังสั่งซื้ออยู่มาวันที่19เอ๋ยมันหัก เออเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวน้องแป๊บเดียวกล้องตีลังกาเดี๋ยว เฮ้ย อย่าตีลังกาใจเย็นๆลูก40 บาทจ้า เสรีสวัสดีค่ะ เอามาฝั่งนี้ ฝั่งนั้นยอดวิวไม่ดีต้องฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยอดวิวดี ปล้ำ ปล้ำแท้ๆไอ้อะไรนะ ยูทูบเบอร์นี่ <laughs> ปล้ำกันแท้ๆเอา ทำไมเป็นจังสี่เล่า ขากล้องมันพัง ก็คือเวียนหัวกันหน่อยนะ นายเสรีสวัสดีค่ะเสรีขอบคุณมากเด้อขอบคุณมากมาก
ข้าวเหนียว 5 บาท 10 บาท
สาใจดีทุกวันเลยถ้าฟิวไม่ขาด <laughs> ถ้าฟิวไม่ขาดใจดีทุกวันเลยไม่ต้องกลัว กล้องมันตั้งไม่ค่อยได้เธอขากล้องมันพัง ขากล้องมันหักอะ รออีกวันที่19ของมาจะสั่งแล้วสั่งแล้ว ถ้าจะเอาขายาวขาใหญ่มาก็ลำบาก ขาเนี่ยเนาะ ตู้ขาหักเนี่ยขาสามขามันหักไปขานึง ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะทุกคน เอาไรคะ อีก20 นาทีสาลง กี่อัน10 บาท เอาอีกไหม สองถุงไหม สองถุง8 20 บาท เหมือนกันหมดแหละ20จ้า อากาศดีดีวันนี้น้องแบงค์สวัสดีค่ะน้อง พี่สาไม่ไลฟ์หลายวันเนี่ยเพิ่งเนี่ยตั้งแต่ไปเที่ยวมาเนี่ยไลฟ์วันที่3ไม่ไลฟ์หลายวันแล้วจ้ะ ได้กดไฮไลท์ไว้บ้างนะแต่ไฮไลท์ของพี่สา <laughs> พี่สาไม่ได้ส่งเลยอะ ไฮไลท์